สมุนไพรสู้โรค รางจืด สมุนไพรถอนพิษ เป็นพืชล้างพิษทุกชนิด พิษสุราเรื้อรัง ช่วยล้างพิษได้แม้กระทั่งยาฆ่าแมลง ยาเบื่อหนูในร่างกาย มีฤทธิ์ถอนพิษจากสารเคมีสารตะกั่วได้ รักษาการผื่นแพ้พิษจากเกสรดอกไม้ ใบรางจืดแก้การวิงเวียน อาเจียน ปวดศีรษะ ประโยชน์พืชรางจืดต้านพิษถอนพิษ แม้แต่สารเคมีร้ายแรงก็สามารถถอนได้ มีดอกสีม่วง ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจเรียวแหลม สีเขียวสด และก็จะมีข่าวออกมาเนาะ มีการใช้ยาพิษผสมลงในเครื่องดื่ม หากยังพอรู้สึกตัว ให้รีบหาวิธีขับสารพิษออกให้เร็วที่สุด รางจืดนี้ก็เป็นตัวช่วย กรณีที่มีคนอยู่บ้านด้วยนะคะ ให้ใช้ใบสดคั้นเอาน้ำแล้วรีบดื่มล้างพิษ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนส่งโรงพยาบาล หรืออาจจะหารางจืดชนิดเม็ดพกติดตัวไว้ ติดรถติดบ้าน สงสัยอาการที่เป็นรีบนึกทานได้เลย รางจืดไม่ได้ถอนพิษแค่คน น้องหมาก็สา